โตขึ้นอยากเป็นอะไร หมอ พยาบาล ทหาร ตำรวจ ครู หรือวิศวกร ถ้าเป็นเมื่อก่อนคำตอบคงไม่พ้นอาชีพเหล่านี้ หากการเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นปัจจัยที่ 5 ส่งอิทธิพลตั้งแต่ตื่นลืมตาจนหลับคาที่นอน คนรุ่นใหม่จึงหลงใหลการใช้ชีวิตหลากหลาย คลั่งไคล้ความรู้แขนงวิชาใหม่ๆ เพราะโลกในวันนี้ไม่ได้มีแค่ภพเดียว แต่เป็นโลกที่ผสมผสานถึง 3 ภพ ทั้งออฟไลน์ ออนไลน์ และ Virtual เมื่อ Metaverse เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าในอนาคตอันใกล้ ผู้คนจะต้องใช้ชีวิตคาบเกี่ยวกับมิติเสมือน และระบบ Decentralized ไร้จุดศูนย์กลางในโลกออนไลน์ การปรับหลักสูตรอยู่ยังไงให้รอดในยุคเทคโนโลยีสุดล้ำทำให้ชีวิตง่ายขึ้น จึงเป็นเรื่องสุดพิเศษ เปิดมิติใหม่ให้วงการการศึกษา
Available. About 90% of employment.
ปีเตอร์ แอนดรูส์ อาจารย์ประจำสาขาวิชา Digital Marketing University of Hull ให้ข้อมูลว่า หลักสูตรการใช้โซเชียลมีเดียแห่งอนาคตกำลังได้รับความนิยมในหมู่ดาราและอินฟลูเอนเซอร์เพื่อนำไปปรับใช้ในการโปรโมทผลงาน เจาะกลุ่มแฟนคลับและต่อยอดธุรกิจส่วนตัวในรูปแบบ Virtual Marketing วิชาที่สำคัญคือ Big Data Analytics หรือการวิเคราะห์ข้อมูลหลังบ้าน วางกลยุทธ์การตลาด วิชาการบัญชีล้อกระแสระบบเหรียญคริปโต กลไกอัตราแลกเปลี่ยนซื้อขายที่ผันผวนและการคำนวณภาษี ยิงปืนนัดเดียวได้นก 2-3 ตัว การศึกษาคอนเทนต์ด้านเทคโนโลยีทั้งสมาร์ทโฟน gadget และ trick ลับ นอกจากจะทำให้เหล่าดาราพัฒนาช่องทางโปรโมตตัวตนและผลงานได้เข้าเป้ายิ่งขึ้น ยังช่วยป้องกันความเสี่ยงในโลกออนไลน์ รู้เท่าทันปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นทุกปี จากช่องโหว่เทคโนโลยี deepfake ปลอมแปลงเนื้อหา หลอกลวงล้วงข้อมูลส่วนบุคคล ถือเป็นการพลิกมุมมองครั้งใหญ่ ว่าเทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องไกลตัวเฉพาะบุคคลวงการสายไอที แต่นี่เป็นเรื่องของพวกเขาโดยตรง
เชอก็ค่อนข้างติดตามเทรนด์ข่าวอยู่แล้ว พวกเทคโนโลยีว่าอะไรใหม่ๆ พวกแว่น VR มีมาหลายปีแล้วตั้ง 5 ปี 6 ปีแล้ว แต่ว่าเพิ่งกำลังเข้าสู่การเรียกว่าเป็น mass เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น ตอนนี้เทคโนโลยีมันอาจจะอยู่ในห้องแลบอาจจะอยู่ในขั้นพัฒนาอยู่ในกลุ่มของคนเล็กๆ อยู่ที่แบบยังอาจใช้ยากไปนิดนึง พวกเราก็กำลังปรับตัวค่ะ นี่ก็เป็นแบบหนึ่งที่กำลังปรับตัวเข้าสู่ความเป็นเทรนด์หรือเป็นอะไรที่คนกำลังใช้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คิดว่าจะต้องใช้กันแน่ๆ เพราะว่าพวกเราก็อยู่กับเทคโนโลยีกันตลอดเวลา
หลายคนโตมากับการ์ตูนโดราเอมอนแล้วก็มองว่าการมีของวิเศษใช้ทำนั่นทำนี่อาจจะดูเป็นเรื่องตลกไปสักหน่อยนะคะ แต่ทุกวันนี้คุณผู้ชมคอปเตอร์ไม้ไผ่กลายเป็นโดรนวุ้นแปลภาษาก็พัฒนาเป็น Google Translate รวมไปถึงเครื่องพิมพ์3มิติก็มีให้ใช้จริงกันแล้วค่ะ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นเรื่องเล่าจากการ์ตูน แต่ก็เป็นภาพสะท้อนอย่างดีให้เห็นว่าคำว่าจินตนาการไม่มีที่สิ้นสุดจริง ๆ นะคะ แม้ว่าในอนาคตข้างหน้าจะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น หรือว่าจะมีของวิเศษอะไรแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ตาม คุณผู้ชมเราก็ต้องตั้งรับให้ทันค่ะ ดังวลีเด็ดจากแอนดี้โกรฟผู้บริหารรุ่นเก่าของ Intel ที่บอกเอาไว้ว่า only the paranoid survive คนที่หวาดระแวงเท่านั้นที่อยู่รอดค่ะ ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน